สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้มันเห็น ยายเล่พามาเที่ยวสวนอินทผลัมเด้อค่ะ
เลือกแล้ว
นี่ค่ะ สวนอินทผลัมมึงเนี่ย งามงามพี่น้อง เจ้าของสวนก็ใจดีใจดี นี่ค่ะ พาพี่น้อง FC หา โอ้ดกเนาะ อันนี้บ่พันธุ์ที่เขาซื้อบางหัน
บ่
อันนี้พันธุ์หยังอะค่ะนี่
เป็นพันหยังมาหลายพัน <laughs> ซื้อพันก็พอได้
อันนี้โลเท่าไหร่ขายตัวนี้
นี่ ขาย200
นี่บ่200คือบางหันบ่
แม่มาหันฝาดแน่อยู่
น้อง อันมีหลายพันค่ะพี่น้อง
มันเป็นไทยวิดีโอ
นี่ค่ะ เด้อมาเสียน้ำยาเล่เด้อเบิ่งในพี่น้องโอ้ยจะมันงาม สวนบ่ไกลบ้านพี่น้อง กำลังหูว่าเพิ่นมีสวนอยู่แถวนี้ตะกี้พากันไปเที่ยวแต่ พี่บูนมังสาหาร นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องงามงาม นี่ค่ะพี่น้อง กล้องก็สิสั่นแน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหมองย่างมันก็บ่ค่อย พื้นเพิ่นบ่อันนั้นปานใด ค่ะ ลืม <laughs> เพิ่นใจดีดีพี่น้องเจ้าของสวนเพิ่น ซิมได้กินได้ ค่ะพี่น้อง ตัวนี้พันธุ์หยังซะนี่เนี่ย คือกันบ่
เป็นทับทิม
อันนี้โลเท่าไหร่ค่ะ
นี่300เปิดขึ้นเปิดลงรู้ได้โลน
เบิ่งเป็นหน่วยเนี่ยใดมันเรียกเจ็บอันนี้เป็นหยังนี่
อันหน่อยขึ้นได้เองขึ้น ผ่าขึ้นผ่าลงไรโลน
ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์อีกต่างหาก พันธุ์ทับทิมเพิ่นว่า เปลี่ยนเอาต้นให้เด้อให้เด้อ
ต้นมังหันบ่ค่ะ
ค่ะเอาหน่วยซ้ำๆมัน เพราะว่าเทื่อหมู่เพิ่น ลูกเพิ่นยังมือฝากหมู่ ตัวนี้เลี้ยพันธุ์หยังค่ะตัวนี้โลจักร้อยตัวนี้
ขนาดโล500ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้คือสิแพงกว่าหมู่เนาะในสวน
ใหญ่
เป็นพันธุ์นี่หยังบ่เลยนี่ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยจะมันงามมึงแน่ค่ะพี่น้อง มันหล่น มันเน่ามันละหล่น ค่ะ งามงามพี่น้องมึงเนี่ย ตำๆติดดินเลย จิ้มก่อนจังหน่วยเนี่ยหล่นซ้ำ นี่พี่น้องงามงามเบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ยเป็นหลายเนาะดกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องต่ำๆนี่ นี่ กามาเบิ่งต้นนี้งามงาม เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้อง นี่มึงแน่พี่น้องโอ้ยยายอยากอุ้มเอาเด้นี่ จะมันงามมึงแน่มางามแต่นี่ ต้นนี้โลละ500ได้กาว
ก็ละรุดละ
นี่ งามงามพี่น้อง งามมากงามมากเลย โอ้ย ต้นสน เดี๋ยวลูกสาวมาอาทิตย์หน้าสิชวนมาเที่ยวมาถ่ายรูป
เฮ้ยค่ะ
เดี๋ยว พี่น้อง สวยมากสวยมาก ตรงนึงก็จะบ่ได้คนนั่นนะได้นี่ เดี๋ยวปิดไปก่อน
พ่อดีชาตินั่นละเราเอา ดีชาติหัวหน้า
นี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะเจ้าของสวนเพิ่นนี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เจ้าของสวนเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นพาเที่ยวเพิ่นพาชมสวนเด้อค่ะ
โอ้พี่หมูนี่ยังอยู่นี่กับหลายนี่
บ่จักเนาะ เว้ากันสิไปฮอดพี่บูน เพิ่นอยากไป บ่ว่าแล้วเขาก็เห็นประจำของเขาอยู่พุ่น นี่ค่ะพี่น้องต้นนี้แห้งงาม
สุกดำแม่
ต้นนั้นพันธุ์สุก
สุกสีหอยอยู่เฮือน
มันลงยังไม่เก็บ เก็บเลยนะค่ะ ค่ะต้นค่ะ
กำลังรักตัวกินไม่สีดำนี่ละ น่ะกินไม่แบบนี้
นี่ค่ะพี่น้องต้นนี้แห้งงาม สูงๆเนี่ยให้จังไดเอาล่ะบัดนี้ อันนี้พันเดียวกับต้น200เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยงาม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 หลาย
โอ้ยต้นนี้งาม เป็นบักหวา
เนาะ เขาเจอนี่ยังก็มันนี่หือนี่
อะไร
ของคู่อันนั้นมันสิปุ่มบางใหญ่ๆ ปุ่มเท่าถังพุ่นละ เพิ่นก็บ่ทันได้หลายปีเพิ่นก็เจ็บได้3 ปี อันนี้มันหลายปีมันก็อยากเฒ่าเนี่ยแหละเนาะ ปีกายกระดกอยู่บ่ค่ะ
ดกอยู่ค่ะ
ว่าไม่ได้หลายแสนบ่โทบ่ขายนี่
ก็ได้ใช้นี่ล่ะ
ปีหนึงว่าแม่นเนาะเฮาก็เฮ็ดเนาะ
ลงทุนหลาย
ผักเปี้ยนกระดอแม่นอยู่ดอก นี่ค่ะพันธุ์นี่ก็งามนี่ค่ะ อันนี้สีเหลือง โอ้นี่ดิมันหล่นหล่นจังสิบ่เพิ่นเอาไปขายบางหั่น
อันนั้นเอาไปอบต้นนั้น
โอ้ต้นอบบ่นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะโอ้ยแม่นงามกามาถ่ายต้นนี่กาว นี่ค่ะพี่น้อง ใจดีแต่บ่ใจดีก็บ่กล้ามาถ่ายสวนเพิ่นดอก ถ่ายซื่อๆก็บ่น่าสิเป็นหยังดอก โอ้ยนี่บ่มันหล่นที่เพิ่นเอาเก็บไปขาย
ครับผม เนี่ยมันโดนย่ำผมบอกเป็นแบบนี้นั่น
นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยยังเป็นงามพุ่นนะ พันธุ์นี่ก็สวย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเดเสื่อนส้มหมูมา เขาเจ้าบ่จักซื้อๆคนอยู่บ้านนั่น โอ้ตัวนี้แห้งงาม